สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม PLC คณิตศาสตร์ค่ะกชกรค่ะ สมดวงค่ะ
จิตนันค่ะ
เอี่ยมทิพย์ค่ะ ณัฐพัฒน์ค่ะ
รัติการค่ะ
จารุวรรณค่ะ นวัตกรรมของพวกเรามีชื่อว่า ขีดเพื่อเน้นเห็นทางทำไปดูกันเลยค่ะ
นวัตกรรมขีดเพื่อเน้นเห็นทางทำ จัดทำโดยคณะทำงาน PLC กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย คณิตศาสตร์มีบทบาทสำคัญยิ่งต่อการพัฒนาความคิดมนุษย์ ทำให้มนุษย์มีความคิดสร้างสรรค์คิดอย่างมีเหตุผลเป็นระบบและมีแบบแผน แต่ถ้าหากขาดการคิดที่เป็นระบบทำให้ไม่สามารถวิเคราะห์ปัญหาหรือสถานการณ์นั้นๆได้ จึงนำมาซึ่งการสร้างนวัตกรรมที่มีชื่อว่า ขีดเพื่อเน้นเห็นทางทำเป็นชุดฝึกการวิเคราะห์โจทย์เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้รายวิชาคณิตศาสตร์ ของนักเรียนโรงเรียนบ้านโคกสะอาดทุกระดับชั้นเลย จากการจัดการเรียนการสอน ครูผู้สอนพบว่าปัญหาหนึ่งในการเรียนรู้คือการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาของนักเรียนที่ยังไม่สามารถเรียนรู้ได้อย่างเป็นระบบ ทางคณะทำงาน PLC จึงเล็งเห็นความสำคัญของปัญหา จึงได้คิดค้นและผลิตนวัตกรรมนี้เพื่อนำมาพัฒนานักเรียนทางคณิตศาสตร์ต่อไป แบบฝึกคิดเพื่อเน้นเห็นทางทำจะมีอะไรกันบ้าง ตามไปดูกันเลย ในบล็อก math ของเราจะมีอุปกรณ์ดังนี้ 1. บอร์ดเน้นคำสำหรับวิเคราะห์โจทย์ โดยใช้ปากกาเมจิกขีดลงไปในโจทย์ โดยมีแผ่นใสกั้นอยู่บนโจทย์ สามารถลบได้ด้วยนะ 2. ในกล่องบล็อก math จะมีโจทย์ระดับชั้นละ 15 ข้อ แบบฝึกการวิเคราะห์โจทย์ และปากกาเมจิกไฮไลท์สำหรับให้นักเรียนเขียนลงไปในบอร์ดของเรา ดูอุปกรณ์ในบล็อก math ไปแล้ว ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการใช้ชุดฝึก มีทั้งหมด 4 ขั้นตอนใหญ่ๆ มีดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นักเรียนนำโจทย์ในบล็อก math ออกมาทีละ 1 ข้อ จากนั้นนำโจทย์ใส่ในบอร์ดเน้นคำ ขั้นตอนที่ 2 นักเรียนวิเคราะห์โจทย์ร่วมกัน ใช้ปากกาในบล็อก math ขีดเน้นลงในบอร์ด โดยจะต้องขีดในสิ่งที่โจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์บอก พร้อมกับระบุวิธีการคำนวณ ปากกามี 3 สีนะ เราสามารถเลือกสีได้เลย ขั้นตอนที่ 3 ครูจะเสริมความรู้บูรณาการรายวิชาภาษาอังกฤษ โดยอธิบายและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับนักเรียน เกี่ยวกับคำศัพท์ คำอ่าน คำแปล เกี่ยวกับเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นบวก ลบ คูณ หรือหารนะคะ โดยกระตุ้นโดยการถามตอบเกี่ยวกับเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์ในแต่ละข้อ นักเรียนก็จะได้รับความรู้ทั้งทางคณิตศาสตร์ และก็ทางภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกันเลย ขั้นตอนที่ 4 นักเรียนวิเคราะห์โจทย์ และเขียนวิธีทำแสดงผลลัพธ์ของโจทย์ลงในชุดแบบฝึกที่ให้มาในบล็อก math เพื่อเป็นการทบทวนและฝึกฝนให้เกิดความชำนาญมากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน กับนวัตกรรมของเราที่มีชื่อว่าขีดเพื่อเน้นเห็นทางทำทางคณะผู้จัดทำ PLC กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะ และถ้าหากถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง KSA Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับสาระเรื่องราวดีๆสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม PLC คณิตศาสตร์ค่ะ ภาษาไทย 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 ภาษาไทย